แซวสนั่นภาพนี้ของน้องพายุทำพี่ๆถึงกับขำไหล่สั่น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตกับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุ และล่าสุดใน IG ของคุณแม่ชมพู่ได้โพสต์คลิปของน้องสายฟ้าน้องพายุ ที่กำลังลงเล่นน้ำในสระอย่างสนุก ซึ่งที่เห็นว่าจะทำให้หลายๆ คนถึงกับแซวคงจะหนีไม่พ้นน้องพายุ ที่ใส่ชุดว่ายน้ำจ้ำม่ำสุดๆเลยล่ะค่ะ